เช้าวันที่หนึ่ง <laughs> เช้าวันที่หนึ่งทำอะไรกันครับ จาโกครับขึ้นมาอยู่บนคอนโดเหรอลูกอ๋ออยู่กับพี่เปียวพี่เปียวพาน้องขึ้นมาอยู่บนนี้เหรอ โอ้ยน้องก็มีที่นอนแล้วใช่ไหมคะ น้องก็มีที่นอนแล้ว น้องสุขภาพดีมากเลยนะคะกินข้าวเช้าแล้วกินยาแล้วเรียบร้อยเนาะ โอ้ยเป็นคนเก่งนี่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 เมียให้เล่นเชือกเห็นไหม เห็นไหมเชือกของพี่ๆเขา ดูนะคะน้องก็โดนเจาะเนาะตรงนี้นะน้ำเกลือค่ะ โดนเจาะไปสี่วันสี่วันเลยกลับมาสุขภาพแข็งแรง หายโรคพิษภัยต่างๆหายโรคพิษภัยต่างๆอารมณ์ดีมากกว่าเดิมอีกนะคะทุกคนดู <laughs> เมียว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  ไหนดูสิเอากินอาหารหมดเลยนี่ป้าพาเทอาหารเปียกให้น้องนมเปรี้ยวไว้ค่ะ ช่วยกันกินจนหมดเลยนะโอ้โหทำไมเก่งจังเนี่ยอุ๊ยอลิสมามา คอนโดจะพังแล้วทุกคนซื้อมานานแล้วดู โยกเยกเอยโยกเยกเอยไหนเปรี้ยวดูน้องให้แม่รอฮะนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวดูน้องให้แม่ น่ะเล่นกันใช่ไหมเล่นกันกับน้องใช่ไหมคะ ฮะอ่ะอ่ะตบน้องหน่อยอ่ะเล่นเอออย่างนั้นแหละอ่ะเล่นกันนะ อ่ะเล่นกันนะ <laughs> เนี่ยค่ะปกติแล้วก่อนที่น้องจะไม่สบายนมเปรี้ยวกับน้องจะสนิทกันมากกว่าตัวอื่นเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนนะหนูสนิทกับน้องใช่ไหมคะ แล้วตอนมาครั้งแรกน้องเปรี้ยวเขาก็ยังไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่านะ เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเออเกรงๆนิดนึงค่ะ ตกใจหมดเลยทุกคน พอพาเห็นอะไรขาวๆตรงนั้นน่ะแต่ว่าไม่ใช่น้องนมกล่องแต่ว่าเป็นไอ้นี่ เป็นเป็ดเป็นอะไรพวกนั้นไงดูดิมันคันคานเมื่อกี้ ตกใจหมดเลยอ่ะมันคืออะไรเหรอนก นกกระยาง นกกระยางหาอะไรกินเอ้าทำไมเพิ่งเห็นนะวันนั้นยังไม่เห็นเห็นเลย นั่นน่ะน่ะน่ะเห็นไหมเห็นไหม นั่นน่ะ เขามุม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 นั่นน่ะน่ะหาอะไรกินอยู่ข้างในเห็นปะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นตัวสีขาวละเอียดไง สีขาวล้วนน่ะนั่นน่ะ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 นั่นน่ะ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 ตกใจหันไปตอนแรกตกใจแต่ว่าจริงๆมีหลายตัวไง ก็เลยไม่ใช่โอบินเต็มเลยหลังนาเนาะ โอ้ยคิดถึงนมกล่องอ่ะนู่น บ้านหลังนั้นค่ะ ที่ป้าพาเจอนะนั่นไงตรงนั้นเองเหมือนรถป้าพาจอดอยู่แต่ไม่ใช่นะรถป้าพาเป็นแจ๊สค่ะนี่ใครจะออกไปอีกเนี่ยไม่ได้นะคะอลิสอลิส ไม่ จะไม่ทันจะไม่ทัน มันอันตรายข้างนอกอะไม่รู้เหรอลูกฮะ ทุกคนเนาะเป็นห่วงหนูกันเนี่ยฮะนั่นน้องจะไปด้วยแล้วน่ะ นั่นนั่นนั่น เปิดไม่ได้เลยทุกคน เปิดไม่ได้เลยเปิดก็ยังอยากไปกันนะ น้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวสวยเหมือนกันนะดูลายสิลายสามสีนะคะ โอเคอัปเดตน้องจาโกให้ทุกคนดูนะครับผมผมสุขภาพแข็งแรงมากๆแล้วก็เล่นดีมากๆด้วยนะครับ รักพี่ๆทุกคนเลยที่เป็นห่วงดูดำไปกับพื้นเลยนะมาแล้วมาแล้วจะลงไปแย่งน้องมาอลิสเข้ามา เร็วอลิสเข้ามาเร็ว เร็วอลิสมาหาแม่ก่อนน้องจะออกตามเนี่ยอลิสจะออกไปทำไมอ่ะ ขนเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยร้อนด้วยมาอลิสมาเมียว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 อลิสหาแม่เร็วเมีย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 ว กลับมากลับมาเร็วออกมาเร็วแม่จะปิดประตูเร็วเข้า เร็วเข้า เอ้ยคนเก่งเดี๋ยวป้าพาเอาอลิสเข้าบ้านก่อนนะ นี่แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตน้องจาโกให้ดูอีกนะครับผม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 สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเล่นนะคะเล่นทั้งวันค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいんやって。